ด้านที่สี่ครับ ด้านการจัดตั้งกองเสือป่า เตรียมความพร้อมของเยาวชน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงจัดตั้งกองเสือป่าขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ โดยมีจุดมุ่งหมายเกี่ยวกับการรักษาดินแดนของประเทศเป็นสำคัญ มีพระบรมราชาธิบายว่า เสือป่านั้นคือทหารที่ท่านใช้ไปสืบข่าวของข้าศึก เพื่อจะได้รู้ว่าข้าศึกนั้นจะยกมาทางใด มีกำลังมากน้อยเพียงใด ท่าทางจะลบพุ่งอย่างไร ตรงกับที่ในกองทัพบกใช้เรียนทุกวันนี้ว่าผู้สอดแนม นอกจากนั้นยังทรงมุ่งหมายจะอบรมให้ความรู้ทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย ให้มีความเข้มแข็งทางด้านร่างกายและจิตใจ นับว่าเป็นการพัฒนาบุคคลทางหนึ่ง โดยทรงจัดให้มีการแสดงตำนานเสือป่าที่สนามเสือป่า เพื่อให้เสือป่าเข้าใจว่าชาติไทยเคยเจริญรุ่งเรืองมาก่อน โดยเฉพาะทางด้านจิตใจ ทรงสอนยุทธวิธีเบื้องต้น และทรงสอนธรรมะ ซึ่งเรียกกันว่าเทศนาเสือป่า ซึ่งในแต่ละกันนั้นมีชื่อกันตามที่เป็นเนื้อหาสาระสำคัญดังนี้ครับ กันที่หนึ่ง ความจำเป็นที่จะต้องมีพระพุทธศาสนา กันที่สองครับ การกำเนิดเกิดขึ้นของศาสนา กันที่สามเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์ กันที่สี่ศาสนายิวกับศาสนาคริสต์ กันที่ห้า ความจงรักภักดีต่อศาสนา กันที่หก เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ กันที่เจ็ดศาสนาเป็นของสำหรับชาติ กันที่แปด ประวัติศาสตร์แห่งพระพุทธศาสนา กันที่เก้า ความประพฤติแห่งพุทธศาสนิกชน กันที่สิบ การอุปสมบท กันที่สิบเอ็ด พระไตรสรณคม กันที่สิบสอง ประโยชน์และการอยู่ในธรรม กันที่สิบสาม หลักแห่งความประพฤติชอบ กันที่สิบสี่ ปฐมสิกขาบท กันที่สิบห้า ทุติยสิกขาบท กันที่สิบหก ตติยะจตุตถะ และเบญจมสิกขาบท